สายตาแพทย์จะจอยไปได้ทางใดนี่
เพีย
ว้ายจ้าจ้าเดี๋ยวเด้อ ให้ข่อยกลึงผักกูดต้นนี้ก่อน
กินไปเลยกินไปเลย
มันงามคักให้ข่อยเก็บเอาซะข่อยสิไปกินข่อยสิไปย่างเนี่ยเบิ่งงามคักเก็บเก็บนี่นี่ เสียงน้ำพี่จอย
คูลู
คูลูคูลูเสียงน้ำโอลิเวอร์มายืนเหยียบเหรนอยู่หมู่บ้าน ไปเหยียบสายน้ำเขา เงือดลายข่อยว่า
มันเจ้าเฮ็ด
เบิดแนวเวียก เพราะว่าเราถือกล่องให้แพทย์ภาษาใจมานี่ฉันสิจัดการเองแพทย์ว่าจัดการเองเลยถือถ่ายเอง
โอลิเวอร์ก็ยิ้มปากปานเลยลูก
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่นั่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกำลังเฮ็ดงานก่อสร้าง
แล้วก็แล้วเห็นหยังซะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยังหูบ่จ้าตามคำสัญญาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดไปปลูกก่อนที่เขาเจ้าสิลื้อสิถอนถิ่มเบิดเนาะพี่น้องจ้าจักหน่อยเขาดุนถิ่มเบิดเฮ็ดจังไดหัวใจสลายบัดนี้ก็สิได้ไปเก็บเพื่อนตะของล่ะจ้ะถ้าเราขึ้นเด้อมาลุยต่อ เพราะว่ามาเบิงสิมาเบิงวิธีการแพทย์กับพี่จอยสิเอาผักกูดไปปลูกสิเฮ็ดแนวใด <laughs> มาลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ
จ้าได้จ้าได้คุณน่ะ
ปาดอุ้ยทานี่สวยค่ะ
คุณน่ะค่ะ เห็นบ่คุณน่ะค่ะ
อุ้ยเราคือเฮ็ดดีแท้
คุณน่ะ
ปาดเราคือเลิศ
จัดให้ค่ะ
ไว้จัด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 เต็มเออมันบ่ได้ขุดยากเนาะเลิศค่ะพี่น้องจ้า
ค่ะจะได้
อุ้ยเลิศแห้งเลิศแห้ง
อุ้ยลูก
ภาพนี้สวยเลยนี่ ภาพนี้สวย
เพียเห็นบ่เพียเห็นบ่เพีย
เลิศเลิศมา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 อายกเพียเพียจังสันเนี่ยเออหนึ่งสองสามเลิศเลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคจ้ะเลิศเลิศ
พัวพัว
อย่าลืมมองนี่ให้ข่อยน้ำเด้อ
เอาคลิปของตัวแม่นบ่นี่
จ้า
ว่าสิว่า
เจ้าสิเอาน้ำอยู่บ่
บ่บ่บ่เอาตัวของเจ้าผู้เดียว
เออ
แผลแต่มัน
ฟินเนาะ
จ้ะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเจ้าก็จัดให้มานี่
จัดให้
พุ่นน่ะเฮ้ยงามขนาด
จอยจัดให้บ่แม่นภูริพัฒน์จัดให้เด้อจ้ะจอยจัดให้จ้ะแล้วจัดให้เฮ็ดให้เรานอนหลับ แฟนแพทย์เราสินอนบ่หลับแล้วว่า เราสิพาแพทย์มาขุดเอาอยู่หั่นล่ะพี่น้องปกติแล้วสิเป็นคนแบบว่าบ่ให้เอา แต่อันนี้สิเอา <laughs> เราสิเอาให้ได้พี่น้องจ๋า
จังได๋ก็ต้องมาเอา
จังไดก็ต้องมาเอาเป็นหยังต้องทาจอยก็เลยว่าต้องทาจอยเพราะว่าจอยก็สิเอามาไปเอา
ถ้าเบิ่งพุ่นน่ะถ้าเบิ่งพี่น่ะฉันจัดให้เห็นบ่พี่น่ะ
โอ้ยได้ดินไปจังสิน่ะเลิศเลยพี่จอย
พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะนั่นน่ะเบิ่งสิยกให้เบิ่ง
โอ้ยเงาเล่าแหมป้าพี่จอยเจ้าคือเลิศแท้คะ
พุ่นน่ะเจ้าสิเอาแบบใดคะ
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบใดคะ
นี่เลิศเลิศนี่ละเอาแบบนี้ละจ้ะเลิศเลิศ perfect
งามแต่ประเทศเจ้า
งามงามงาม
เบิ่งเขาสิงัดออกให้
งัดออกงัดออก มีผัวอันเดียวเนาะประสันซอยกันขุดเอา
นาน พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
ว้ายเนี่ยเบิ่งหากแล้วเด้อพี่น้องจ๋า
เห็นบ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเบิ่งแน่พุ่นน่ะ
เนี่ย ปาด
งามขนาดเลย
เบิ่งลำต้นเพิ่นนี่ละอันนี้ละเลิศแล้วเอานี่ไปปลูกงามเลย แบบว่าพี่น้องปลูกปุ๊บงามปั๊บ
ลงดินงามเลย
ลงดินงามเลยเคยมีบ่
<laughs> บ่ <laughs> อย่าเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ล่ะ ระวังตีนตะของเด้อ เอาตีนไว้ก่อนนะจ๊ะ
โอเคจ้ะ มันออกไปเรื่อยๆครบไว้ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่เนี่ย
โอ
สุดยอด้งามอีดี
ยสุดยอดจ้ะสุดยอดพี่จอยขุดไปเด้อนี่หูแล้ว
ไปพาไปกันไปเบิ่ง
พี่น้องจ๋านี่นำหามาโดนนี่หูแล้วนี่คือคู่แฝดกระเทียม นี่ มาเขาเอิ้นดอกอีหยังอ้ายจำซื้อบ่ได้อีกแล้วนี่ ดอกมันจะเป็นแนวนี้พี่น้องนี่คือคู่แฝดกระเทียมเด้อจ้ะเด้อนี่ละต้นนี้ละ นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว มาอย่าไปนอกเรื่องมื้อนี้เฮามาเรื่องผักกูดเฮาบ่ได้มาเรื่องกระเทียม พูนได้เพิ่น
จัดไปมาดามยังก็จัดไป
จัด
เป็นมันก็ฟีนคักหลาย
สุดยอดเนาะ
พุ่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เบิ่งดู
ตาย
จัดให้เป็นช่อเป็นช่อมาดามมึง
เฮ้ย ผักกูดก็งามคนก็งามเด้อจ้ะมื้อนี้
ค่ะพุ่นแล้ว
เอาอันมงพุ่นบ่
ค่ะ ฮะ
เอามงพุ่นบ่จักหน่อยเพื่อเพิ่นบ่ไถออกเพื่อเราได้
ไป
เพื่อเฮาได้มาเก็บอีกไหมแต่ว่าก็คิดว่าเขาน่าจะไถออกทั้งเบิดนี่ล่ะ
ไปเบิดเลย
เนาะ
เอาหมองงามๆกันจะปาดกัน
เออเอาโลดจังไดก็เอาจัดเอา จัดไป จัดไปงามๆ อัน ฝรั่งบางคนบางบ้านเขาเจ้าถือได้พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ได้ไวมันแบบว่ามันทำลายสมดุลของเฮือนน่ะแม่
ที่จังผักบุ้งฝรั่งนี่ล่ะ
แม่นจ้ะอุ้ยนี่สองกอนี่เฮาต้องเอาไปเด้อพี่จอยแล้วกำลังงามๆให้เราไปใหญ่อยู่เฮือนเฮา
ฮะ
พี่น้องเนี่ย
อ๋อ
กอใดก็งามเบิดเนาะเลิศเลอคัก เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาผักกูดไปปลูกพุ่นน่ะ
เบิ่ง งาม
งามคักงามแน่ปุ้ยสุดยอดเลยพุ่นน่ะ
ไหนบางนึง
ปลูกปุ๊บงามปั๊บเลย
ลงดินปุ๊บสวยปั๊บอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งกอนี่
แม่น เอากอใดก็เอาจัดไปคุณจอย
ผัก
จัดไปเลย จัดไปแบบฟินๆดินดีคักเนาะ
อุ้ย
พุ่นน่ะปาด
เดี๋ยวก้อนนั่น เบิ่งนี่กำลังคักนี่
เป็นหยัง นี่กำลังคักแม่นคักแห้ง เฮาปลูกคนละ15ต้นบ่
อุ้ยงามคัก
แม่นใจเย็นๆผู้ใดเพิ่น
นาเนี่ยนาเบิ่งไม้ไปเรื่อยได้พ่อแม่พี่น้อง
สิซอยดึง โอ้ยเดี๋ยวว่าบ้านขาดโอ้ยแล้วสิหัก งามค่ะ มา เอ้ย
อุ้ยสอน
หักแล้วหักแล้วหักแล้วเออซอยให้ผู้หนึ่งเฮ็ดพันเลยแล้วผู้หนึ่งแย่งเฮ็ดมันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันขัดขวางกัน
แถมมาดึงของเฮาหักอีกพ่อแม่พี่น้องเลย
หักอีกต่างหาก ถึงแล้วจมให้อีกต่างหากโอ้ย
โอ้ย
ไม่ได้เรื่องซะแล้ว
อยู่ซื่อๆ
อยู่ซื่อๆ <laughs> อยู่ซื่อๆแล้ววะไปเฮ็ดของเราหักอีกพี่น้อง
ของเราหัก
มาดามเมื่อเจ้าอยู่ซื่อๆซะอย่าไปยุ่ง
อยู่ซื่อๆมาดามเจ้าอย่าจะมาเศร้านี่
อยู่ซื่อๆคือแขวทางเทิงเจ้าอย่าไปยุ่งอย่าไปซาวน้ำลาว อย่าไปซาว
บ่ต้องเอาไปน้ำดอกเอาแต่นี่พ่อ
ก็ต้องเอาแต่ผักกูดอย่าเอาดินไปนำมันสิเมื่อย
เอาดิ เอาเสียงใส่ถุงส่งไปพร้อมเพิ่นเอาเด้อ
เออ ปู
มาดามเจ้า มันเป็นเงามันอยู่น่ะ อุ้ย
เฮ้ยบ่ได้เบิ่น
<laughs> เบิ่งแน่สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะเงาเพิ่น
นี่เบิ่ง จักปีเจ้าว่าเราใส่การเจริญเติบโตเนาะ
ว้าย บ่แม่น5 ปี 6 ปีพุ่นบ่
หลาย
ปวดแท้ได้
สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ทั่วต่อมา
ได้ยังสั่นน่ะดีเนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮาก็ขุดไปปลูกไว้เพื่ออ๋อต้นนี้คือไปตาเอาง่ายพี่จ้อยนี่เห็นไหม เนี่ย เนาะ จังซี่นะเพราะว่าเราสิเอาง่ายอยู่ แก้วแล้วบ้างเด้อ
ง่ายคัก
วายง่ายคักเลิศเนาะ
พูดนะ
วาย
พูดนะ
สุดยอดแล้วมา โอ้ย
โอ้ยสุดยอดอีหลี
โอ้ยเลิศเลิศเลิศต้นนี้เลิศแห้งสุดยอด มา ปู <laughs> เฮาต้องไปเคลียร์พื้นที่รถเฮาเดี๋ยวนี้เฮาสิเอา
ที่แบบ
รถเฮาคือสิคันน้อยลงทันทีเลย คิดว่านะ
เห็นบ่
บ่เป็นหยังเฮาเอาผักที่เฮาเก็บใส่หน้ารถเนาะ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ งามเนาะ อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยแล้วเราเป็นพืชที่มีเสน่ห์แพทย์มักเราแห้งพี่จอยเห็นบ่พี่น้องจ้ะเบิ่งนะเรางามคักเด้เห็นบ่เราสิเป็นพืชที่มีเสน่ห์ถ้าปลูกไว้หน้าบ้านก็สิ
แม่น
งามคักแพทย์ว่าพระเจ้าลงหน้าบ้านให้เบิดเลย แล้วก็ปีนี้ก็สิไปหาเก็บผักเม็ดผักเสียนมาห้อยข้างเฮือนปีหน้าเฮาบ่ต้องไปเก็บใส่ไก่เลยพี่จอย
แม่นมาบ้านเจ้านี่ได้กินข้าวแล้วนอนได้เก็บอยู่นี่
กินข้าวแล้วก็เก็บ
อู้ยเบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่พุ่นน่ะ
เก็บแล้วก็กินข้าวปลากันต่อเลยว้าย
เห็นบ่พุ่นน่ะ
อุ้ยเลิศ
สุดยอดอีหลีไปหาหม่องล่มคักๆเลยนี่เด้อ
แมนแมนแมนจัดเต็ม
อันที่เป็นเงาเป็นสักการะนี่
ไหว
โอ้ย
ได้ทั้งเงาเลย
เจ้าอย่ามาต่อมันเด้อเจ้าเสียหักของข่อย
บ่ เขาบ่กล้า
อยู่ซื่อๆ
เขาบ่กล้าแตะต้องเราเลยบ่ได้บ่
อยู่ซื่อๆอู้แต่มันงามคักหลาย
งามงาม
งาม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 
ลักษณะต้นเพิ่นเนี่ยเป็นจังซี่เนาะพี่จอยเนาะ
คือจังต้น
อันนี้มันเป็นอีหยังก็เขาเอิ้นมันเป็นตาเก่าของเนี่ยของการเพิ่นเนี่ยแล้วเราก็สิขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆจังซี่พี่น้องจ๋านี่ล่ะวิธีการของเพิ่นผักกูดจ้ะ เอาเลือกเอาสิเอาทางใด
เออ
แล้วแต่เจ้า เฮาสิไปเอาเทิงๆ
ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆกัน
ไป ไป ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆกันพี่น้องจ้า อุ้ย กอนี่คืองามแท้
งามเลย
เนาะ เอาจักหน่อยเนาะ จักหน่อย จักหน่อย ลาวงามคัก
งามแล้ว
เพราะว่าเฮาไปปลูกแล้วลาวงามเลยเห็นไหม
ใส่เป็นตัวเพิ่น
ปาด โอ้ย พี่จอยเอ้ย มันเลิกแฮงบ่ สงสัยสิเลิกคักพี่จอย
เพราะว่ามันนั่นเขา
เออ เขาขุดดินถมเราไง
โอ้โห
โอ้ย ถ้าเอาบ่ไหวก็บ่ต้องเอาเด้อ
บ่แม่น บ่แม่น สะออนความอวบของเพิ่น
อ๋อ นึกว่าเอา <laughs> บ่แม่น บ่แม่นเพิ่นว่าพี่น้อง
เขาสะออนความอวบ
โอ้ย
สิเอาบ่ได้ คันสิเอาหั่นน่ะ
ไอ้
เห็นบ่พุ่นน่ะ
ความพยายาม ข้อยก็บ่กล้าจับ ข้อยย้านเฮ็ดของเจ้า
หัก ของข่อย
ห้ามบายด้วยนะพี่น้อง
พุ่นน่ะ เอา อย่าไป
ระวังตีนเจ้าของแค่นั้นล่ะ สิบ่มีหมู่ไปเก็บผักซั่นเด้
อย่าจอยตีนกู
พ่อแม่พี่น้องก็สิถาม ห้วย มาดาม
มันนี่
จอยไปไสคือบ่มานำกัน
ตีนกุดบ่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่นะ
โอ้ย งามเนาะพี่จอยเนาะ
ตีนกุดย้อนนั่นกุดผักกันนั่นกุด
กุดผักกูด
อุ้ย
ปาด
สุดยอดอีหลีแพท
ว้าย เลิศเลอเพอร์เฟกต์ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเทิงๆกันพี่น้อง เอาถุงไปกึ่งเอา เพราะว่ามันสิมีหม่องให้ใส่ให้กึ่งตัวนั้นเนาะ เอาถุงมา เอาถังมา ไป
เอาถังไปนะ กินแล้วพี่อยากได้เป็น
จ้ะ
หัวกรอบๆแบบนี้
เออ อยากได้อันใดก็จัดเอา หมุนได้เพิ่น
สอนบ่ได้เลย
เพิ่นสิเอาแต่หญ้าหางมา โอ้ เพิ่นสะออนหญ้าหางมาก็ยังว่าพี่น้อง
เอ้ย อู้ นี่นะ เบิ่งดูนี่ เป็นสีละ
เอาไปฝากแม่ย่าเจ้าจักสามต้นเด้อ
สิไปฝากเพิ่นอยู่ ข้อยก็สิไปเฮ็ดปลูกไว้หม่องกัน
แม่น
เอา
เฮาปลูกไว้ไสคือกัน ปลูกเฮือนเจ้าก็ได้ เฮือนข่อยก็ได้คือกัน ได้เก็บคือกัน ไปเก็บนำกัน
เก็บนำกันคือเก่า
คันเฮือนยายจอยลาวขึ้น ข่อยก็สิไปเก็บเฮือนลาว แม่น โอ้ย โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง โอ้ แต่ละต้นแล้วเนาะพี่จอย ปาด
เพิ่นมุดอยู่นำดินขึ้นมา
แม่น เฮ้ย ละต้น เพิ่นได้เพิ่นละต้นแนวใดเนาะ เอาใส่ปาก <laughs> วะ อันนี้พี่จอย นี่ เก็บ มือสิขุดไปปลูก ไปตะเก็บแท้ เก็บเนาะ
เก็บรถ เก็บรถ
เก็บจักหน่อยเด้อพี่น้อง แม่นหยังล่ะคะ โอ้ย หัวใจสลาย เก็บเนี่ยใส่ถุงเสื้อก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่อันคือของข่อยเอานี่มันจังบ่หนักดิน
เออ แม่น
แต่ว่าคือของเจ้ามันก็งามโพด มันมีการงามโพดเด้อ งามอีหลี
นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เพราะว่า อันนี้มันสั่น มันเอาจังซี่ก็ได้
แม่น แม่น
อันนั้นมันยาว เขาต้องกัน เขาให้งามของเขาอยู่แล้ว มันต้อง
แม่น
เอาแบบว่ามีดินมีหยังติดไป
เออ มันต้องเอามีดิน เพราะว่าหัวหน้าแพทย์สั่งไว้แล้วว่าให้เอาแบบมีดินนำเด้อว่าซั่น อันนี้ก็งามเลย
งาม พุ่นน่ะ เบิ่งแน่นี่
ว้าย
ว่าแต่แม่น เลิศ อัน ว่าแต่แม่นต้นบักนัด
เออ ต้นนี้มันเอาไปเลย เอาไปนั่นน่ะพุ่นน่ะ ขุดไป ขุดไปพุ่นน่ะ มื้อนี้บ่ได้พามาเฮ็ดงานก่อสร้างเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิด
ผัวก็บ่ได้ให้ลำบาก
บ่มาขุดผักกูดไปปลูก
เฮ็ดตัวเจ้าของ
ผัวสนับสนุนเลยแหละ
เนี่ย
ว้ายเลิศเลิศเลิศเอาเอาเอาจ้ะเอาโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ มันหลอดพ้นสายตาแพทย์กระจอยไปได้จังใดนี่
เพีย
ว้ายจ้ะจ้ะเดี๋ยวเด้อให้ข่อยกลึงผักกูดต้นนี้ก่อน
กินไปเลยกินไปเลย
มันงามคักให้ข่อยเก็บเอาซะข่อยสิไปกิน
เก็บเลย
ข่อยสิไปย่ำกินแซ่บๆนะ
เก็บไป
เก็บไปดูเสือ
คือนะ
คือค่ะคือค่ะพี่น้องจ๋านี่มันหลีอยู่ได้นี่พี่จอยเฮาบ่เห็นนั่นเราเนี่ยฮะเรากับบ่แม่นว่าดงน้อยๆเนาะเราก็ดงใหญ่อยู่นี่พี่น้องจ๋าโอ้ยนั่นน่ะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะนี่นี่เบิ่งพี่ล่ะจ้ะเนี่ยเบิ่งงามคักเก็บเก็บนี่นี่เสียงน้ำพี่จอย
คูลู
คุลุกคุลุกเสียงน้ำโอลิเวอร์มายืนเหยียบเล่นอยู่หมู่บ้านไปเหยียบสายน้ำเขา
บ่
เงือดลายข่อยว่า
มันเจ้าเฮ็ด
เบิดแนวเวียก เพราะว่าเราถือกล่องให้แพทย์ภาษาใจมานี่ฉันสิจัดการเองแพทย์ว่าจัดการเองเลย ถือถ่ายเองเก็บเองม้วนเอง
ถ่ายเองเก็บเองนักเลงพอ
ฟิน ฟินเลย
เห็นบ่
เลิศเลิศ
เรียบ
แม่นแม่นเลิศเลิศเอาไปเอาไป
แล้ว
จัดเต็มไปเลย เอาแนวใดก็เอาแล้วแต่เจ้าข่อยสิพาขุดไปเด้อนั่นให้เก็บจักหน่อยเนี่ยตัวนี้เป็นตาเอาบ่เป็นตาเอาซ้ำเดี๋ยวให้พี่จอยมาขุดตัวนี้ แพทย์ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งทีแนวใดที่มันเก็บได้เฮาก็สิเก็บไปนำเพราะว่าเฮาสิบ่ได้มาเก็บแล้วอีกก็ได้นี่ เพราะว่าเขาเจ้าสิมาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิมาดุนถิ่มเบิดวันจันทร์นี่ล่ะมื้อนั้นขับรถผ่านอยู่กับพี่จอยก็เลยว่าพี่จอยเดี๋ยวเฮามาเก็บว่าซั่นมาอีกเทื่อนึงห้วยยาวขาดลาดเบิดแล้ว <laughs> โอ้ยแต่ว่าก็ยังไข่อยู่ที่เฮายังมาได้มาเก็บอยู่เนาะพี่จอยเนาะเลิศอยู่โอ้ยเลิศนะค่ะเนาะนั่นนะเอาให้นำไปเด้อจังซั่นน่ะคือกันไปแบ่งกันนั่นล่ะ
แบ่งกันค่ะ
เมื่อยยังเปลี่ยนกันบ่
บ่บ่ใจเย็นใจเย็นขุดว่าได้สะใจ
เอาขุดไปกัน <laughs> พี่น้องบ่ได้ว่าหยังดอกขุดไป <laughs> ทำท่าถามแม่งสั่นละว่าสิว่ามันคือยืน มันยืนเว้าแบบมันคือบ่ถามแหน่ว่ามันสิเปลี่ยนบ่ว่าสิว่าล่ะ เบื่อคนรู้ทันว่าติ
จะว่าสะใจบ่นี่
ซาใจหั่นแหล้วจ้ะ
ปานงอเงาบักตาลเนาะ
พี่น้อง
งามคักงามเลย
ต้นนั้นน่ะเพิ่นขุดไปให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามันก็สิขึ้นอยู่นะ เนาะ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย ขุดไปเด้อเดี๋ยวเอาอัน ผักกูดไปใส่กระตาก่อน
ไปไปจ้ะ
เดี๋ยวสิมาเก็บนี่ใส่ถัง อ่อนซ่อนได้พี่น้องมาแพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บ
พุ่นน่ะมาเบิ่งพี่อันที่เป็นกอเป็นกอขุดไปนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่นี่
แมนแมน นี่ นี่
เบิ่งแน่นี่จ้ะพุ่นน่ะ
ขนไปคักๆก่อนที่เขาเจ้าสิถิ่มนี่เบิ่งติล่ะ
เบิ่งแน่นี่ แม่น เบิ่งแน่
เนี่ย
กอเพิ่นอุ้ยเบิ่งแน่นี่
ว้ายเนาะ
อันนี้เป็นกอเป็นกอเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ
เหลือใจ
พี่
เหลือใจ
อันนี้ว่าแม่อันนี้บ่ค่อยงาม เด้อล่ะพี่
แพทจับยาใส่กระตาเลยเด้อนี่จับยาใส่คุเลยเด้อนี่
งัดเลยพี่ เบิ่งแน่นี่เป็นกอเป็นกอนี่สะอ่อนคักหลาย
เนาะนี่แพทว่าเอาจังสี่เนี่ยมันคอยสิหลอด
แม่น
เนาะ
แม่นสุดยอดเลยล่ะนี่
เก็บแล้วจ้ะพี่น้องเก็บใส่กระตาเก็บใส่อันนี้แล้วเราสิทยอยขนไปใส่รถแล้ว
เก็บเลยเก็บเลย แม่น เมืองอีดีอันซุ่มนี่มันบ่หักนี่เอาลงข้างล่างนี่ก็ได้นี่
เออ
ซุ่มมันนี่เห็นบ่ซุ่มเป็นกอนี่เอาลงข้างล่างก่อนก็ได้
เอาลงข้างล่างเออ
เห็นบ่นี่
เอาจัดไปเจ้า
มันเป็นหัวกะโหลกที่ดีเนี่ย เห็นบ่นี่
จัดไป
เพราะว่าหัวมันบ่หักอยู่แล้วมันมีหยอดหักอยู่แล้ว มึงแน่นี่ มึงเด้อ บ่ หยอดเป็นสิหัก
อ้าเว้ย <laughs>
มันเป็นน้ำเจ้าหันละจัดว่าตอนนี้เราปล่อยกันแล้วพ่อแม่พี่น้องกันฮักมันดิปล่อยกันเนี่ยปัจจุบัน
บ่พอเข้า ก้อยปล่อยก้อยปล่อยกันแล้วเอานี่ก็ตา
นี่กันปล่อยกันแล้ว
ใส่แพทย่างไปเอาถุงบ่
บ่จังคนออกไปทีเดียวเลยอาจารย์เขาจังยางเขามาอีก
โอเคโอเค โอเคเอาแล้วแต่เจ้า
นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่นี่สุดยอดแล้วนี่
สุดยอดสุดยอด
เท่านี้ นั่งพี่ไปเท่านี้
เออ
อิหยังฮักอิหยังสิ อันนั้นฮักกะสร้างมันเต้าขอตาวาอย่าให้ดอกยอดเพิ่นหักหมดแล้ว
แม่น
<laughs> บุ้ย
เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นเก็บปึ๊บงามปั๊บจังซี่แหมพี่น้องก็เลยเสียดายโอ้ยนี่ข้อยก็สิกินเจ้าคือเก่า
แม่น
<laughs> เอาเราไปนำเอาไป กินคือเก่าเพราะว่าเรากินได้เพิ่นได้เพิ่น
กินคือเก่า
เฮาขนออกไปแล้วเฮารถมันมีหนังสือพิมพ์อยู่บ่เป็นหยัง
นะฉันตัว ไปเอานั่นไปใส่อันพุ่น
พอแล้วมันบ่ตัวนี้
พอแล้วอันนี้พอนี่ตัวนี้พอแล้วพอแล้ว
โอเคเนาะ
พอแล้วไปไป
ไป เอาพัวเฮามา เอาพัวมาสิถือพัวไป
จวดอีดีสุดยอดค่ะ
สุดยอดสุดยอดจ้ะ
ได้แล้วได้แล้ว
ถ้าฟังเบิ่งถ้ามาจอเบิ่งปีหน้าว่าซั่นเดี๋ยวมาเอาใหม่ ถ้ามันยังมันต้องยั่งล่ะค่ะเขาถึงสิเอาดินถมมันก็มุดขี้ดินขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง
มุดเข้ามามันไม่หักมัน
แพทย์บ้านนี่มุมนี่เพิ่นบ่เอาจิ้มดอกพี่จอยเพราะว่าร่อนเครือสื่อมันสิตรงใดมันก็สิบ่ตรงนี้บ่
นะ ตรงนี้แล้ว
เนาะ แต่ว่าบัดที่นี่นึกสภาพแล้วเขาขับรถเฮาก็สิมานั่งเก็บ <laughs> เฮาก็สิฟินไปอีกแบบนึงบ่ได้เพิ่น
แม่น เขาก็ซ่อมผู้บ่าวข้างทาง
เฮาซ่อมผู้บ่าวแล้ว เอาแนวใด อย่าลืมกล่องเด้อ กล่องก็โทรศัพท์ แม่นหยัง
อันนี้
ให้นักวิจัยเพิ่นวิจัยว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
นักวิจัยก่อนพ่อแม่พี่น้อง
วิจัยวิจัย
เพราะว่า เดี๋ยวเฮาจังเข้ามาเอาอีกเทื่อนึง
แม่นแม่นแม่นเฮาขนไปเฮาใส่ถุงให้เรียบร้อยแล้วเฮามาขนไปขึ้นรถ
แม่นบ่ค่อยบ่อยากให้มันหักหมดแล้ว เรื่องของเรื่องบ่แม่นหยังดอกจ้า
เออ
ให้มันหัก เราให้ผู้ชำนาญพิจารณาซ่อมกันเด้อ
พิจารณาซ่อมมึงดู เฮ็ดจังใดก็เฮ็ด ที่มันเหลือเฮาก็ค่อยมาหิ้วเอาเป็นผู้ละหัวสองหัวก็ได้
ใส่หลายเดี๋ยวมันสิหัก
กระตานี่ก็มีเด้ กระตาเดี๋ยวเอาไปใส่ผักกูดเนาะ กูดน่ะเบิ่งเราเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ว้ายเพิ่นย่านแต่มันหักหั้นนะแพทย์กะย่านคือกันบ่แม่นแต่ลาวแพทย์กะย่านพี่น้องไปเดี๋ยวสิพากันเก็บผักกูดเอาไปไว้รถกันพี่น้องจ้าพาอพยพแล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อเบิ่งนี่ผักกูดนี่เอาไปปลูก ไปแพร่พันธุ์อยู่เฮือนแต่ของพ่อแม่พี่น้องจ้าไปละจ้ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์ไปรัวๆด้วยจ้ะเด้อกด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะ รักนะจุ๊บๆขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนเฮงๆรวยๆจ้าบ๊ายบายค่ะ